เพราะดูคู่ศรีลังกาเจอกับ
เออ มัลดีฟส์
เจอกับอุซเบย์อุซเบย์นี่แหละ พี่มี
อ๋อ อ๋อ โอเค ๆ
มันแข่งเหมือนกัน พี่มี full match นั่งดูวันนี้
อา อ้อ
อุซเบย์
อา ๆ ๆ
อุซเบย์เจอกับเราสูสีนะฟุก
เฮ้ย เอาอีกแล้ว พูดให้ดีใจอีกแล้ว
สูสี ระบบวิธีการเล่นเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าดูเหมือนว่าเขาจะมีความ
อืม
เอ่อ มาตรฐานของนักเตะเขาใกล้เคียงกัน ระบบวิธีการเล่นเหมือนกันเดะเหมือนกัน
ครับ
ไม่ไม่ได้เหนือกว่ามาโน่นะอะระบบของมาโน่สู้ได้ เพียงแต่ว่าทีเด็ดที่ขาดเท่านั้นเอง ตัวเปลี่ยนเกมของเรา เรายังไม่ครบเท่านั้นเอง แต่โดยรวมแล้ว สสู้ได้อะถ้าเป็นรองเป็นรองนิดหน่อยแล้วกัน
อืม เป็นรอง อืมแต่สู้ได้
สู้ได้สู้ได้สู้ได้ สู้อุซเบย์ได้ ส่วนส่วนศรีลังกา
อืม
เล่นเขาก็เล่นรับแดนกลางได้ดี ก็
อือฮึ
มีความเร็วกว่ามาดิฟ
ครับ
แต่ก็คล้ายๆกันแหละ คล้ายๆกัน
อืม
คล้ายๆกัน แล้วเราต้องต้องสามแต้มอยู่แล้ว
แต่ผม ผม ผม ผมใช้คำแบบบ้าน ๆ ก็คือว่า โทษนะครับ ไม่ ไม่ได้ดูถูกอะไรเขานะ แต่ยัง ยังไม่ได้เป็นมาก อะไรอย่างเงี้ยพี่ ใช่ไหมยังไม่ได้
ครับ
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ยากมาก อะ อย่างงี้ใช่ไหม?
อืม อืม ไม่ยากไม่ยาก
ใช่ไหม?
ไม่ยาก ไม่ยาก
เออ ไม่ ไม่ ไม่ควร ไม่ควรยากเนาะ อืมศรีลังกาเนาะ
ศรีลังกาเหรอ
ใช่ ๆ หมายถึงที่เจอกับศรีลังกาเนี่ย
อ่าพี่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 ใช้คำว่าศรีลังกายากกว่ามาดิฟ
อา โอเค เข้าใจแล้ว
พี่ใช้คำว่าศรีลังกายากกว่ามาดิฟ เพราะถ้ามาดิฟเจอกับศรีลังกา มาดิฟอาจชนะได้ แต่ถ้าศรีลังกามาเจอกับไทยอาจจะยากกว่า
ฮะพี่
เพราะศรีลังกาบอลไม่ดีมาก
มัลดีฟส์นี่
แต่บอลมันคล่อง
มัลดีฟส์นี่ชนะศรีลังกาได้เหรอ หรือคือยังไง?
เออใช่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 พี่พี่ไปดูอุ่นเครื่องมา
โอ้ อย่างงั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ชนะลูกหนึ่งนะอ่าใช่
อ๋อเหรอ อ๋อ คือโทษนะครับ คือที่ถามที่ตกใจ เพราะว่าผมก็ดูแบบ ม อย่าหาว่างู้นงี้ คือมัลดีฟส์ก็ไม่ได้มีอะไรไง <chuckles> ก็เลยแบบโอ้โฮ
ใช่ชนะศรีลังกาได้ไงวะ อะไรเงี้ย <laughs>
<chuckles> เออ ที่พอพี่ธงพูดบอก โอ้โฮมัลดีฟส์ชนะศรีลังกา ผมก็ เฮ้ย
ชนะลูกหนึ่ง
นี่ชุดใหญ่เล่น ก เล่นกับมัลดีฟส์เขาก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบ
อืม
เออ หนักหนา ยังไม่ได้เป็นมากอะ
อืม
อืม
อืมก็ก็คือถ้าศรีลังกามาเจอกับไทยอ่ะศรีลังกาจะมีความเร็วหน่อย
ครับ
ความเร็วความ aggressive มากกว่ามาดีฟ
อา
ซึ่ง เราก็จะแพ้ในกลุ่มนักเตะพวกนี้เออเราแพ้ในกลุ่มนักเตะพวกเวียดนามพวกปุ้งปังวิ่งสู้ฟัดหน่อย
อืม
แต่ศรีลังกาไม่ไม่เท่าเวียดนามนะแค่แค่บอกว่าศรีลังกาเราเล่นศรีลังกาอาจจะเล่นยากกว่ามันดิฟ
ครับๆอ้อ อา โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วอือฮึ
แต่ไม่ได้เหนือบากกว่าแรงแต่ยากกว่ามันดิฟ
อา ๆ โอเค เข้าใจครับ เข้าใจนะครับ